วันนี้อยู่กับ Nubia V70 นะครับ เป็นมือถือที่ครบจบในเครื่องเดียว เดี๋ยววันนี้พาทุกคนมาแกะกล่องกันครับ อุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยชิ้นแรกจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์นะ ชิ้นที่ 2 จะเป็นสาย USB นะครับ ชิ้นที่ 3 เนี่ยเป็นเคส TPU แบบนิ่มนะ ชิ้นที่ 4 เนี่ยเป็นฟิล์มใสนะครับ ติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้ว และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ฝาหลังเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์เป็นแบบ Sky Mirror Glass นะครับ ฝาหลังกระจกเงาแบบคริสตัลนะครับ ดีไซน์สุดหรูและยังทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีมากโบดูกล้องเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ด้านในมีกล้องไว้ใช้งาน 3 ตัวนะครับมาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆกันบ้างด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยฝั่งซ้ายมือสุดจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ มีไมค์สนทนา ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power ด้านบนของตัวเครื่องมีไมค์ตัวที่ 2 ด้วยนะ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ถาดใส่ซิมเป็นแบบ 3 สล็อตเลยครับ และรุ่นนี้ยังมี AI มาใช้งานด้วยนะ AI ฉลาดมากนะครับ แค่วงกลมสิ่งที่ต้องการลบ ระบบจะลบเนื้อหาของภาพและเติมส่วนที่ขาดหายไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือลบตัวบุคคลออกไปได้อย่างเนียนตาเลยครับ ในส่วนของชิปเซ็ตได้เป็นตัว Unisoc T616 นะ การ์ดจอเป็น Mali G57 นะครับ คะแนน AnTuTu เนี่ยสูงถึง 280,000 กว่าคะแนนกันเลยทีเดียวนะครับ ใช้งานทั่วไปสบายๆครับ ไม่ช้าไม่อืดแน่นอนนะ ส่วนใครในเรื่องของการเล่นเกม แนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำจะเหมาะกับตัว CPU นะครับ และยังเล่นเกมได้ลื่นกว่าเดิมอีกด้วย มาพร้อมกับแรม8 กิกนะครับขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก 12 กิกนะ ในส่วนของรอมเนี่ยให้มาที่ 256 กิกนะครับ หน้าจอได้เป็นจอ IPS LCD ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว มาพร้อมกับความละเอียด HD Plus นะครับ สีสันหน้าจอเนี่ยไม่แย่นะทำได้ดีตามเรทราคานะครับ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะ ปรับ 90 เฮิรตซ์ก็ได้ 60 เฮิรตซ์ก็ได้ด้วยนะครับไถฟีดข่าวเนี่ยลื่นมากๆ ความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ 800 nit นะ ใช้งานกลางแจ้งดีกว่ารุ่นเก่าอย่างแน่นอนนะครับ กล้องหน้าความละเอียดสูง 16 ล้านพิกเซลเลยครับ กล้องหลังเนี่ย 108 ล้านพิกเซลเลยนะ มี AI มาใช้งานด้วยนะครับ กล้องตัวที่ 2 เป็นกล้อง depth นะครับ 2 ล้านพิกเซลนะ บวกกับ AI Camera นะครับ รุ่นนี้กล้องหน้าถ่ายเซลฟี่ได้ชัดมาก skin tone ของผิวก็ยังสวยอีกต่างหากนะครับ แบตเตอรี่ได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะ รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ มี Light Island 2.0 สำหรับแจ้งเตือนเวลาชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยเวอร์ชัน Android มาพร้อมกับ Android 14 นะครับ เป็นการครอบทับด้วย MyOS เวอร์ชัน14 นะ ลำโพงได้มา 1 ตัวนะครับ ระบบเสียง DTS ด้วย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,499 บาท มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วครับ